บ่
ส่งเขาไปเกิดนะ
ส่งไปเกิดให้เฮ็ดหยังแน่ล่ะเนาะ
ไปซื้อเสื้อผ้าให้น้อย
เจ้าค่ะ
สังฆทาน นม ขนม
เจ้าค่ะ
เอามาพี้ เขาส่งให้ สิส่งเขาไปเกิดให้เด้อ
เจ้าค่ะ
มื้อใดเขามา เจ้าจะได้บ่ได้ย่างโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ
เจ้าค่ะ ก็นึกว่าแต่เจ้าของเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เจ็บแข้งเจ็บขา
วิญญาณเขาอยู่ เอา เดี๋ยวสิบอกเขาถอยออก ถอยออกก่อนเด้อ คันจะได้กองบุญเด้อ มันให้เขาย่างสะดวก เพื่อความให้เขามั่นใจได้ว่าเจ้าจะไปเกิด เอาลุกขึ้น ลุกขึ้นบัดนี้ย่างบ่ลุก เอาเก็บไป เอาลุก
เบาบ่ เบาใหญ่
เขา อันนี้เขาถอยซื่อๆ เด้
เจ้าค่ะ
ต้องส่งเขาไป
เคยอยู่จ้ะ แต่ว่ากะว่าเฮ็ดบุญให้เขาไปแล้วเทื่อนึงก็ โอ้ เจ้าค่ะ
ให้เขาบ่เฮ็ดให้
คือจั่งเฮาซื้อไปวัดไปวา ซื้อของเด็กน้อยนี่แม่นบ่จ้ะ คือจั่งใดปู่
แต่มีเขาเด็กน้อยบ่กินข้าวดอก เขากินขนม
สังฆ
ก็เลยเล็งเห็นภาพของแม่หม่อนนะครับ เลยมาบอกแม่หม่อนทำสังฆทานเด้อว่าซั่น
ค่ะ ทำสังฆทานให้เด็กน้อย
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เก็บแข้งเก็บขาซื่อๆ นะ
จ้า
เด้อค่ะเด้อ บาดนี้
วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อยู่ทางอื่นพุ้นได้ยินแว่วๆ เอา โอ้ ก็อยากเห็นปู่พญานาคคือกันนั่นล่ะ
เออ อ่ะ
มันสร้างร่วมกันตัวหลวงปู่ ผมปรารถนามาโดนแล้ว
ปู่มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว ว่าซั่น เอา ปู่มาแต่ไส เอา เอา สู่ฟังแหน่บาดนี้ เอา บ่แล้วก็ตื่นเช้าก็สิไปแต่เช้าตัว คันปู่อยากได้อีหลี แนวอยากได้
ฟังเด้อ ปู่ย่าหรือว่าผู้ที่มาประทับร่าง
เอา
อยากได้ทรัพย์
อยากได้ทรัพย์
อาหารทิพย์บ่ให้กู
โอ้
กูสิไปให้ได้จังได๋
โอ้ย ขอโทษ ขอโทษ
ให้ เดี๋ยวนี้ยังให้ไม่ได้ มันอยู่ไกล เอาสาธุ
อ๋อ สิให้อยู่ หรือสิไปอยากได้มื้อนี้ บอกให้ไปมื้อนี้ก็ได้ เอา บอกสอนเด็ดๆ มาดู เอา
เออ
ก็ยังว่าบักกล้วยหนึ่งหวี ผลไม้สามอย่างก็ยังบ่เข้าใจ จะแม่นปอก
โอ้ย ปึกอีหลีนั่นล่ะ
เป็นปัญหาเนาะ
เออ ปัญหาผลไม้สามอย่าง กล้วยหนึ่งหวี
กล้วยหนึ่งหวี ผลไม้สามอย่าง
โอ้ โอ้ คือมาแฮงพี่น้องบ้านนี้ เว้าแล้วก็ดี
โอ้ ปู่เพิ่นสูนแฮง
สูนแฮง สูนหลาย อยากได้ผลไม้
อันเพิ่นบ่สูนดอก แต่ว่าเพิ่นเป็นคนเว้าแฮง
ผลไม้สามอย่าง มีกล้วย
กล้วยก็มี
เอาอันนั้นแท้เนาะ
กล้วยก็มาให้
อันนั้นตัวนั้นแท้เนาะ
กล้วยก็มาให้อยู่เรื่อยอยู่นี่ล่ะ
เออสาธุ สาธุ เอารับปากพ่อ
เอา
ไปซื้อ
สาธุ เอาสิไปซื้อมาให้เดี๋ยวนี้ล่ะ
เออ เอา
ไปเดี๋ยวนี้ก็ได้ คันว่าให้
ชัดเจนมา ผลไม้มีหยังแหน่ สามอย่าง
โอ้
เพิ่นบ่
บักกล้วยหวีหนึ่ง
กล้วยหวีหนึ่ง
ครับ
แก้วมังกร
แก้วมังกร
ส้มหล่น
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 มักส้มเฮานั่นแม่พ่อ
อ๋อ
มักส้มเขียวหวานเฮานั่นแม่
ส้มเขียวหวาน
เออ
จ้ะ
โอ้ย ซื้อเดี๋ยวนี้มีบ่
พ่อเรายังซื้อที่เราสิไปหาส้มหล่นใส่บ่เนี่ย
แก้วมังกร 1 โลแล้วก็
มันหล่นบ่มีแล้ว นอกจากสิไปปีดเอาเนาะ เออ
ค่ำมืดปิดตาแล้วว่าเตี้ยสิค่ำมืดปิดตา
โอ้ย ปู่เป็น
มื้อสางได้บ่เนาะ
เป็นมื้ออื่นได้บ่ปู่ มื้อนี้สิหาทันบ่
พ่อเราก็สิไปตลาดตะเลือดกับ
มันบ่แม่นตลาดนัดที่มื้อนี้เนาะ
เออ กันก็บ่ฮู้จักนำพ่อแล้วก็บอกปู่ว่ามื้อสางซา มื้อหล่น
เอากูมาอยู่หลายมื้อแล้ว อยากสันผลไม้ทิพย์ บ่มีผู้ใดเอามา มีแต่น้ำ
โอ้
แล้วพ่อก็สันบักก้อพะนะ
โอ้ แต่ปู่จะอาจารย์เพิ่นก็สันบักก้อ
เอา บัดนี้ฮู้ละล่ะ อีพ่อละฮู้ละล่ะปู่
อ๋อ สิเอามาให้ดอก
บัดนี้ลูกหลานคันบ่เคยว่าจาออกมา ลูกหลาน
บ่บอกก็บ่ฮู้แล้วเนาะ เฮ้อ ก็ย่างกายแล้วย่างมา
ได้แต่นบมือเท่านั้นตัว เอา บัดนี้เพิ่นฮู้แล้ว เพิ่นก็สิทำตามให้ อีพ่อเราอยู่เนี่ย
อันบ่อยู่ก็มีผู้เฮ็ดให้อยู่ คันบอกน่ะ พอบ่อยู่ก็มีน้องนุ่งเขาเบิ่งดูแลอยู่
แม่เพิ่นเชิญเพิ่นไปให้หนูแหน่ หนูเมื่อย
เชิญเพิ่นไปแล้ว
สาธุ สาธุ
โน่นกันนะ ฮู้แล้วล่ะว่าเพิ่นเป็นไผมาจังใดก็ได้ สูบอีกอยู่บ่นี่สิไหม้มือดิ เอามา
โอ้ย
เอาบัดนี้
เพิ่นว่า คันเอาผลไม้มาให้เพิ่น จั่งสิได้โชค พ่อไปเฮ็ดให้เพิ่นเด้อ เพิ่นอยากให้พ่อเฮ็ด
อยากให้พ่อเป็นผู้เฮ็ด
แม่น
เพราะว่าพ่อเจ้า
เพิ่นว่า
ของเด้
เฮ็ดก็เฮ็ดตัว
ต้อนรับเพิ่น เพิ่นว่า
ถิ่มย้ายไปนี่สิเข้าอำเภอจักบุตรนี่นะ
เพิ่นว่า จั่งสิได้
คันเว้าแล้วมันบ่ได้เฮ็ด
มีแนวแลกเปลี่ยนเพิ่น
เพิ่นว่าจั่งซั่น
เจ้าค่ะ
ข่อยเย็นเบิดเบิดแม่ข่อย
หายแล้ว หายแล้ว ท่านออกไปแล้ว
เอาก็คือผลไม้สามอย่าง กล้วยหวีหนึ่ง เป็นปัญหาแล้วดิบาดนี้พี่น้อง
บ่คันได้ดอก บ่คันเป็นดอก
บ่ทันเป็นบ่
บ่ เพิ่น
บ่คันเป็น เพิ่นได้แนวแลกเปลี่ยน
913 พุ่น หลวงปู่หลวงตาแปลให้อยู่ทางหลัง
โอ้ 913 พี่น้อง
913 เด้อพี่น้องเด้อ
913 ค่ะ
พระอาจารย์เราตีให้อยู่ทางหลัง
เพิ่นก็ให้ว่าจังซั่น ก็บ่รู้ว่าได้ว่า
913
กล้วยหวีหนึ่ง ผลไม้สามอย่างเด้
แต่คำชะโนด
บ่รู้
แม่นจ้ะ
บัดนี้เจ้าเพิ่นให้เลข
ครับ
บัดได้แล้ว
ก็เพิ่นก็อยากได้อันนั้นอีหลีนั่นล่ะเนาะ
เพิ่นออกไปแล้วล่ะ
มีแฮง แต่ว่าปวดบ่โต
บ่เป็นหยังเดี๋ยวก็หายดอก เออ ปู่เราใจดีคือหยังนี่ดอก หยัง
เดี๋ยวเราสิไปเอามาแล้วตา
คันได้เพิ่นใส่ เพิ่นบอกว่าถ้าอยากเฮ็ดอยากสร้าง เจ้าของที่ต้องเฮ็ดก่อนหมู่ เพิ่นบอก เพิ่นบ่เอากับผู้อื่น เพิ่นจะเอากับเจ้าของที่ เพิ่นบอกข้อย มีแต่สิสร้าง แต่สูก็คือบ่ให้กูกินอาหารทิพย์ คันกูได้กินสูก็ได้ แต่ว่าเพิ่นให้ข้อยเว้าว่าบักกล้วย
เก้า
บ่รู้
กล้วยหวีหนึ่ง
ผลไม้สามอย่าง
ผลไม้สามอย่าง
แต่ว่าข้อยสั่นแฮง
ปกติใช่นั่นแหละ 93 เพิ่นนั่นแหละ
ก็ 193 อันปู่เพิ่นก็
กินน้ำก่อนนะ
อากิน
ตีให้แล้ว
เอาน้ำให้เรา
ปู่เรานั่งอยู่ปู่เราตีให้แล้ว ปู่ว่าปู่มาจากปุ่น
ปู่หยังก็ปู่วิรูปักโคบ่
เออ โคโคนี่แหละ
ปู่วิรูปักโค
ข้อยฮู้แต่ว่าสีดำเบิดเลย สีดำข้างหลังมันเป็นสีทอง เลื่อยมา
ก็นี่ไง
แม่น
ปู่วิรูปักโคนี่
เลื่อยมาหาข้อย ข้อยก็เย็นไปเบิดเลย เพิ่นมีแต่ให้ แต่ว่าบ่ได้ให้ให้ผู้อื่น เพิ่นให้ให้เจ้าของที่ว่า คือบ่เฮ็ดนำเพิ่น คือมีแต่อยากสร้าง คือบ่รับต้อนรับเพิ่น เพิ่นว่าจั่งซั้น
แล้วบ่ฮู้จัก
บ่ฮู้จัก เฮาต้องบอกคนเฮาเนาะ
นี่แหละ นี่ยังกระซังเลย เดี๋ยวสิบอกเขา
ข้อยฮู้แต่จั่งซั้น
จ้ะ
ข้อยก็สั่นไปเบิด ข้อยเย็นไปเบิด จนข้อยแลเบิดแม่
คันเราก็คักตู้เพลงมาละฟอนงามๆ เด้แม่ นี่ เห็นว่าอ้วนๆ มันปีนี่คักนี่
เมื่อย
เขาว่าปู่วิรูปักโขเนาะ เพิ่นมา ก็ซ้ำว่าเพิ่นมาบอกเลขนั่นน่ะ
เอา
บอกแล้ว
เออ
กล้วยหวีหนึ่ง ผลไม้สามอย่าง
เพิ่นบอกให้ข้อยว่าส้มหล่น
ส้มหล่น
อิหยังกับบัดนี้
ส้มหล่น เอ้า ก็ส้มหล่นทับแล้วเนี่ย
โอ้ หล่น ส้มหล่นแล้ว
ส้มหล่นทับแล้ว
เอา โอเค โอเค โอเค
แม่นบ่แม่
เข้าใจแล้ว ส้มหล่น <laughs> ส้มหล่นนั่นได้แล้ว
ได้แล้ว ตัวนี้ละ
เพิ่นว่า คันสิเฮ็ดสิสร้างอีหลี
จ้ะ
ต้องให้เจ้าของที่เพิ่นต้อนรับ ส่ำนั้น
ค่ะ เอา รับทราบแล้ว เราก็รับทราบแล้ว เราสิไปซื้อผลไม้
อย่างน้อลืมถาม
วิรูปักโข
แล้วเราออกแล้วเราก็บ่รู้หยังเลยเด้นี่
เอาพี่น้องเอฟซี ผลไม้สามอย่าง กล้วยหวีหนึ่ง กล้วยหวีหนึ่ง ผลไม้สามอย่าง มันก็คือ 391 หรือว่า 913 ก็ได้
อาจารย์เราตีให้ทั้งหลังผม
พระอาจารย์ว่า 913 เนาะ ก็ซ้ำว่าเพิ่นมาบอก
เพิ่นให้ข่อยเว้าส่ำนั้น
เพิ่นบอกอันได้ซ้ำนี่ เฮาก็สลาดเอาพี่น้อง
จักฮู้แต่ว่าสิ
พิจารณาเอา โอ้ ปู่คือมาแฮง
ตาบางหนึ่งว่ามันสิดอนออก
โอ้ย ข่อยยังเย็นอยู่แม่
จะมันคือตาอีหยัง
พุ่นน่ะ
มันตอน
เกลียด
เฮ็ดจังได๋ ฮะ
เอาแม่ ตาเจ้าบางหนึ่งมันนั่น
ฮะ
ซ้ำกันแล้วก็ตาไอ้นาง
เครียด
ขนาดเลย
บ่ โอ้โห เย็นไปเบิดนี่ ยังบ่
นี่ไง
เพิ่นเลื่อยมา
แล้วข่อยก็เย็นไปเบิดเลย
จ้า
แล้วข่อยอยากฮ้องขึ้นดัง
ๆ กล้วยหวีหนึ่ง ผลไม้สามอย่าง สิเขียนอันนั่นนี่นี่
นี่เมื่อยังอีหยังเมื่อยังเป็นกรอบอยู่แหม ยังเย็นอยู่แหม เฮ็ดจังได๋ล่ะ ข่อยไปบ่ได้ ข่อยว่าแล้ว
ไปได้ ไปได้
ไปได้ เดี๋ยวเพิ่นก็อนุญาต
ข่อยยังสั่นอยู่
บ้านกับเมือง
ข่อยก็ตกใจ ข่อยอีหยัง
ใจดีคือหยังนี่ตัว
ผลไม้สามอย่างเนาะ
บัดนี้กอกน้อยลงเด้อ
บ่ สิเอาตัวนี้
โอ้ติ โอ้ย เห็นได้ละตัวละ คือว่าอัดสองโลด
มา มา
913 แม่นบ่ อันปู่เพิ่นอัน
931 913
ปู่เพิ่นอันนั้นแล้ว
คือตัวละอันเดียวกันคือเก่า
931 เท่านี้ล่ะเนาะ เม็ดเดียว
มันมีแฮงดิ
กล้วย
มาจังใดก่อเจ๊
เพิ่นเลื่อยมาโตดำๆ เหลื่อมเงา แล้วก็แขบทั้งหลังเพิ่นนี่ สีทองเลื่อยมาตำวุบเลย ข้อยก็เย็นไปทั้งโตส่ำนั้น ข้อยก็บ่รู้
ก็บ่รู้ว่าเพิ่นมาว่าจังใดเลย
บ่
พาว่าหยังก็ฮอดบ่รู้ รู้บ่ว่าทุบดินจนว่า
ฮู้แต่ว่าปวดแขนตอนนี้นะ
มื้ออื่นนี่
ฮู้แต่ว่าปวดแขนตอนนี้
ทุบปวดทุบ
เก็บเคียงเติบละเจ้าบาดนี้
บ่เป็นหยัง ปู่เราสิเซาอยู่ดอก
ปู่เพิ่นก็
ทนายประจักษ์เลย